เคยไหม ลองทอดไส้กรอกแดงแบบสตรีทฟู้ดก็ทอดไม่กรอบเหมือนเขาสักทีพี่หมีพาเปิดหม้อแจกทริคทอดไส้กรอกแดงยังไงให้กรอบ สมกับเป็นไส้กรอกแดงในตำนาน อย่ารอช้าไปดูสูตรกันเลย ผ่าไส้กรอกแดงให้เป็นกากบาทลึกประมาณครึ่งชิ้น แค่ด้านเดียวนะ ใส่น้ำส้มสายชูเพื่อให้ไส้กรอกไม่อมน้ำมันและกรอบนานขึ้น ใส่ไส้กรอกลงไปทอดได้เลย ไม่ต้องรอให้น้ำมันเดือด เพราะเราต้องการให้น้ำมันและไส้กรอกเดือดไปพร้อมๆกัน เพื่อไล่ความชื้นและทำให้กรอบนานขึ้นนั่นเอง เราจะคนไปเรื่อยๆจนกรอบ แล้วคนต่อประมาณ แปดถึงสิบ นาที เพื่อไล่ความชื้นออกให้หมด จนไส้กรอกพองกรอบก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลย แค่นี้ไส้กรอกแดงของเราก็พอง กรอบ สีสวย เหมือนซื้อจากร้านเลยใช่ไหมล่ะ ใครชอบกินไส้กรอกแดงลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันดูนะ